ได้ได้
เอาขวาเป็นหลักเข้าอ่ะ
ฝั่งเนี้ยเหมือนใหญ่กว่านิดนึง
มาดูวิธีการเป่าลูกโป่งนะคะไซส์จัมโบ้แบบซ้อน2ลูกลูกข้างนอกจะเป็นลูกโป่งใสนะคะที่กำลังเป่านี้เป่าลมเข้าไปแล้วก็เอาลมออกเป่าลมเข้าแล้วเอาลมออกประมาณสัก 2-3 ครั้งส่วนลูกโป่งสีแดงก็เป็นจัมโบ้เหมือนกันนะคะเป่าให้เขาป่องสักรอบหนึ่งเพื่อดูรอยรั่วว่าเขารั่วหรือเปล่าจากนั้นก็เอาก้านพลาสติกนะคะใส่ลูกโป่งสีแดงแล้วก็ใส่เข้าไปในลูกโป่งใสแล้วก็ค่อยๆไล่ลมนะคะให้ลูกโป่งใสเนี่ยลมหรือว่าอากาศข้างในออกแล้วก็ให้เขาแบนที่สุดเลยค่ะลูกโป่งใสเขาจะไม่ใช่เนื้อยางนะคะจริงๆเขาเป็นกึ่งๆเนื้อพลาสติกเขาจะมีความหนืดนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ลมออกไปแบบนี้ใกล้ได้ละเดี๋ยวเราจะเอามาเป่านะคะเวลาเป่าจะดึงจุกลูกสีแดงออกมาลูกโป่งสีแดงก็จะดันลูกใสนะคะให้เขาตึงไปตามลมที่เป่าเลยบางครั้งก็ต้องหยุดเป่าเพื่อที่จะดึงจุกให้เขาออกมาให้ยาวๆหน่อยลูกโป่งจัมโบ้นะคะเป่าแล้วก็จะอยู่ประมาณ36นิ้วแต่จริงๆไม่ถึงหรอกนะคะก็ใกล้ๆเคียงกับประมาณสัก 70-80 เซนได้ขึ้นอยู่กับคนเป่านะคะว่าพอใจขนาดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะสาเหตุที่ต้องเอาอีกลูกนึงมาวัดขนาดนะคะดูเห็นไหมคะซ้ายมือเนี่ยจะมีแบบถุงพลาสติกห้อยๆอยู่ก็คือเปลือกข้างนอกของเขาที่เป็นลูกใสแตกนั่นเองจากนั้นเมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะเราก็จะมามัดตัวสีแดงก็พอค่ะทำไมถึงต้องซ้อนลูกใสนะคะในความเข้าใจของปลานะคะก็คือว่าทำให้ลูกเกิดความมันวาวดูมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะลูกใสตัวนี้แหละบางครั้งเราก็เอามาใส่ glitter บ้างอันนี้ค่ะคือลูกที่ว่าลูกใสแตกอยู่ด้านนอกนะคะสังเกตดูตัวลูกนะคะเขาก็จะแบบว่าความวาวๆอะค่ะของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่จะเหมือนแบบว่าเนื้อด้านๆนี่ลูกนี้ที่ใส่ลูกใสก็เทียบกันนะคะลูกที่ซ้อนลูกจะดูสวยกว่าเท่านั้นจากนั้นก็เอาไปติดสติกเกอร์แล้วก็ทำเป็นหัวของต้นลูกโป่งนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม